ย้อนปูมหลังความขัดแย้งสงครามกลางเมืองพม่าที่ยาวนานที่สุดในโลกจากเงื่อนปมที่วางไว้โดยอังกฤษบ่มเพาะมายาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปีจนเมียนมาในทุกวันนี้ช่างห่างไกลคำว่าสันติสุขทำไมจึงเป็นเช่นนั้นคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
YWORLD.
ย้อนหลังไปเมื่อ สี่ถึงห้าร้อย ปีก่อนนะคะ สหภาพเมียนมาหรืออดีตสหภาพพม่าเป็นอดีตราชอาณาจักรที่มีความยิ่งใหญ่เกรียงไกรโดยกองทัพที่เข้มแข็งจนกระทั่งสามารถเอาชนะไทยเราได้ถึง สอง ครั้ง สอง ครา คือปีพศ สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง และปีพศ สองพันสามร้อยสิบ โดยครั้งที่สองนะคะได้สร้างความเสียหายแก่กรุงศรีอยุธยาแบบยับเยิน จนไทยต้องมาสร้างกรุงธนบุรีเป็นเมืองหลวงใหม่ และย้ายข้ามมาสร้างกรุงเทพมหานครจวบจนถึงทุกวันนี้ไม่เพียงเท่านี้นะคะ ระหว่างทำสงครามจนไทยพ่ายเสียกรุงครั้งที่สอง ระหว่างปีพศ สองพันสามร้อยแปด ถึง สองพันสามร้อยสิบสอง พม่าก็ทำสงครามชายแดนกับจีนด้วยทั้งยังสามารถเอาชนะจีนทำให้ราชวงศ์ก้นบองมีสิทธิ์ในการปกครองพม่าโดยสมบูรณ์ค่ะหากได้เล่าเรียนวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยก็จะรู้ว่าต้นยุครัตนโกสินทร์หลังการสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงได้เพียง สาม ปี พม่าได้ส่งกองทัพ เก้า กองทัพ ห้า สายมารุกรานไทยเราอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ต้องพ่ายแพ้กลับไปและไม่มีสงครามระหว่างกันอีกเลย ต่อมาในปลายสมัยของราชวงศ์ก้นบอง ซึ่งอยู่ในยุคการล่าอาณานิคมของมหาอำนาจตะวันตกอย่างอังกฤษและฝรั่งเศส ซึ่งตอนนั้นอังกฤษสามารถยึดครองอินเดียที่มีพรมแดนติดกับพม่า และสุดท้ายก็นำมาสู่สงครามระหว่างกันของอังกฤษและพม่าถึง สาม ครั้ง สงครามครั้งที่หนึ่งพม่าต้องยกรัฐอัสสัม รัฐมณีปุระ รัฐยะไข่ และตะนาวศรี และต้องจ่ายค่าปฏิกรรมสงคราม หนึ่ง ล้านปอนด์สเตอร์ลิงแก่อังกฤษ สงครามครั้งที่สอง อังกฤษยึดมอตมะย่างกุ้งพระสินแปรและพะโค และสงครามครั้งที่สาม อันเป็นสงครามครั้งสุดท้ายที่ทำให้พม่ากลายเป็นอาณานิคมภายใต้อังกฤษอย่างสมบูรณ์ กลายเป็นมณฑลหนึ่งของบริติชอินเดียจากนั้นนะคะ อังกฤษปกครองพม่าในฐานะมณฑลหนึ่งของอินเดียในปีพศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า โดยมีย่างกุ้งเป็นเมืองหลวงและกลายเป็นเมืองยุคใหม่ของพม่าที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจและมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างรัฐบาล โดยราชวงศ์ก้นบองถูกล้มล้าง พระเจ้าอธิบดีอดีตกษัตริย์ถูกเนรเทศไปกักตัวไว้ที่เมืองรัตนบุรีอินเดีย แล้วแยกการเมืองและศาสนาออกจากกัน ซึ่งแต่เดิมพระสงฆ์จะขึ้นอยู่กับการสนับสนุนจากราชวงศ์และราชวงศ์จะรับรองสถานะทางกฎหมายของพุทธศาสนา นอกจากนั้นแล้วอังกฤษยังเข้ามาจัดการระบบศึกษาให้แยกและไม่เกี่ยวข้องกับศาสนา โดยการจัดตั้งโรงเรียนที่สอนเป็นภาษาอังกฤษและพม่า และสนับสนุนให้มิชชันนารีเข้ามาสร้างโรงเรียน โดยในโรงเรียนทั้งสองระบบนี้ไม่สอนเกี่ยวกับพุทธศาสนาและวัฒนธรรมดั้งเดิมของพม่า เพื่อทำลายความเป็นเอกภาพทางวัฒนธรรมของพม่าที่แตกต่างจากอังกฤษค่ะ จากสถานการณ์นี้เองก็ก่อให้เกิดการต่อต้านไปทั่วพม่าตอนเหนือไปจนถึงปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ซึ่งเป็นปีที่อังกฤษเข้ามาปราบปรามด้วยการเผาทำลายทุกหมู่บ้านที่ต่อต้านอังกฤษ สั่งให้ผู้คนอพยพลงไปยังพม่าตอนใต้ และปลดเจ้าหน้าที่ทุกคนที่สนับสนุนฝ่ายกบฏออก พร้อมทั้งนำกลุ่มคนที่สนับสนุนอังกฤษเข้ามาทำหน้าที่แทน จึงทำให้การต่อต้านอังกฤษยุติลง ข้ามมาในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ เนื่องจากในขณะนั้นข้าวเป็นสิ่งที่ต้องการของยุโรปอย่างมาก จึงมีการส่งเสริมให้ปลูกข้าวในที่ราบลุ่มแม่น้ำอิระวดี โดยมีการอพยพชาวพม่าจากที่สูงลงมาอย่างที่ลุ่มเพื่อปลูกข้าว และให้มีการเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจของประชากร บริการสาธารณะและสาธารณูปโภคขึ้นมาใหม่ ซึ่งจัดขึ้นเพื่อให้บริการชาวพม่าเชื้อสายอังกฤษและชาวอินเดีย โดยมีอังกฤษเป็นเจ้าของ และชาวพม่าต้องจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อใช้บริการเหล่านี้ค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะ เศรษฐกิจของพม่าในช่วงนั้นจึงเติบโตขึ้น แต่เป็นการเติบโตภายใต้อำนาจทั้งหมดที่อยู่ในมือหุ้นส่วนชาวอังกฤษและผู้อพยพจากอินเดีย ซึ่งนั่นก็หมายความว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจในสมัยอาณานิคมส่งผลร้ายต่อพม่า และได้ใช้ทรัพยากรของพม่าไปเฉพาะเพื่อผลประโยชน์ของอังกฤษเท่านั้นค่ะ ด้านความมั่นคงชาวพม่าถูกห้ามเป็นทหาร โดยทหารส่วนใหญ่จะเป็นชาวอินเดีย ชาวพม่าเชื้อสายอังกฤษ ชาวกะเหรี่ยง และชนกลุ่มน้อยอื่นๆในพม่า ทว่าด้วยการใช้อำนาจบังคับกดขี่ข่มเหงชาวพม่าอย่างมากมายของอังกฤษ จึงทำให้เกิดขบวนการชาตินิยมพม่าต่อต้านอังกฤษขึ้น มีหลายหมู่บ้านที่ชาวบ้านรวมตัวกันเป็นกองโจรติดอาวุธจนกลายเป็นหมู่บ้านนอกกฎหมาย ในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ อังกฤษได้แยกมณฑลพม่าออกจากบริติชอินเดีย และตั้งเป็นหน่วยการปกครองที่มีสภาเป็นของตนเอง จนเมื่อเกิดสงครามโลกครั้งที่สองจักรวรรดิญี่ปุ่นได้แผ่ขยายอิทธิพลเข้ามาในพม่า จนมีการก่อตั้งรัฐพม่าในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ทว่าหลังจากญี่ปุ่นแพ้สงครามอังกฤษก็ได้กลับเข้าไปในพม่า และสถาปนาการปกครองระบอบอาณานิคมอีกครั้งในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด หลังจากที่อังกฤษกลับเข้ามาปกครองพม่าอีกครั้งได้มีการเจรจาเกี่ยวกับเอกราชของพม่า คือความตกลงปางหลวงเป็นความตกลงระหว่างพม่าไทยใหญ่ชีนและกะชีน ผ่านการประชุมปางหลวงครั้งสงครามโลกครั้งที่สองเพื่อจัดตั้งสหภาพพม่าภายหลังได้รับเอกราชจากอังกฤษ การประชุมปางหลวงครั้งที่หนึ่งเมื่อกองทัพสัมพันธมิตรยึดรัฐชานคืนจากไทยแล้ว ได้มีการประชุมเพื่อตัดสินชะตากรรมของชาติตนเองเรียกว่าการประชุมปางหลวงจัดขึ้นที่เมืองปางหลวงในรัฐชานในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด มีนาคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ การประชุมครั้งนี้พม่านำโดยนายพลองซานบิดาขององซานซูจี ผู้นำในการเรียกร้องเอกราชได้เรียกร้องให้รัฐชานรวมกับพม่าเพื่อเรียกร้องเอกราชจากอังกฤษ หลังจากการประชุมครั้งแรกพม่าได้ทำความตกลงองซานแอตลีกับอังกฤษเพื่อรวมอาณานิคมของอังกฤษทั้งหมดเข้ากับสหภาพพม่า ฝ่ายรัฐชานจึงจัดประชุมปางหลวงครั้งที่สองระหว่าง สามถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เพื่อปฏิเสธการเข้ารวมตัวกับพม่า โดยตัวแทนฝ่ายกะชีนเข้าร่วมประชุมกับฝ่ายไทยใหญ่เมื่อ ห้า กุมภาพันธ์ และตัวแทนจากฝ่ายรัฐชีนเข้าร่วมเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ และตกลงจัดตั้งสภาสูงสุดแห่งประชาชนชาวเขาเพื่อต่อรองกับฝ่ายพม่า ตัวแทนฝ่ายพม่านำโดยองซาน พร้อมกับตัวแทนฝ่ายรัฐบาลอังกฤษเข้าร่วมประชุมเมื่อ สิบ กุมภาพันธ์ เพื่อเจรจากับตัวแทนสภาสูงสุดแห่งประชาชนชาวเขา จนเป็นที่มาของการลงนามในสนธิสัญญาปางหลวงเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ อย่างไรก็ตามความตกลงนี้ไม่บรรลุผลเพราะพม่าไม่ปฏิบัติตามค่ะนายพลองซานและผู้นำในการเรียกร้องเอกราชคนอื่นๆได้แก่รัฐมนตรี หก คนและเจ้าหน้าที่รัฐบาล สอง คนถูกลอบสังหารระหว่างการประชุมสภา ก่อนที่พม่าจะได้รับเอกราชจากอังกฤษ หก เดือนในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ จึงทำให้ความตกลงปางหลวงไม่บรรลุผลเพราะพม่าไม่ยอมปฏิบัติตามจนกลายเป็นความขัดแย้งระหว่างชาติพันธุ์ในพม่าซึ่งดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ปีพศ สองพัน พันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยกลุ่มติดอาวุธของแต่ละชาติพันธุ์หลายกลุ่มต่อสู้กับกองทัพพม่า แม้จะมีการเจรจาหยุดยิงหลายครั้ง และมีการสร้างเขตปกครองตนเองที่เป็นอิสระในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แต่กลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ต่างๆ ก็ยังคงเรียกร้องเอกราช หรือการรวมตัวสหพันธรัฐเมียนมาเรื่อยมาค่ะ ความขัดแย้งดังกล่าวนี้ถือเป็นสงครามกลางเมืองที่ดำเนินมายาวนานที่สุดในโลก กินเวลานานกว่า เจ็ด ทศวรรษแล้ว และความขัดแย้งก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น หลังจากการรัฐประหารยึดอำนาจการปกครองของรัฐบาลของพรรค เอ็น แอล ดี ที่นำโดยองซานซูจี จากพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ผู้นำกองทัพเมียนมาในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนมีการตั้งรัฐบาลพลัดถิ่น เพื่อต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมาขึ้นเป็นครั้งแรก เพราะงานนี้ประเทศตะวันตกเปิดหน้าออกตัวสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ต่างๆ อย่างเต็มที่มากขึ้น จึงทำให้การสู้รบอย่างหนักในพื้นที่อิทธิพลของชาติพันธุ์ต่างๆ มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ กล่าวโดยสรุปแล้วความขัดแย้งจนกลายเป็นสงครามกลางเมืองในเมียนมาเกิดจากการที่อังกฤษไม่ได้ดำเนินการให้รัฐต่างๆในพม่าขณะนั้นมีเสรีภาพ มีความเป็นรัฐอิสระ และรวมตัวกันเป็นสหพันธรัฐหรือสหรัฐ แต่กลับปล่อยให้มีความคลุมเครือเกิดขึ้น ทั้งหลังจากการลอบสังหารนายพลองซานและผู้นำในการเรียกร้องเอกราชคนอื่นๆ อังกฤษควรต้องเลื่อนการให้เอกราชกับพม่าไปก่อน เพื่อให้ดำเนินการตามข้อตกลงมีความชัดเจน หรือมีหลักประกันที่เหมาะสมสำหรับรัฐต่างๆ ที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์รวมไปถึงปัญหาของชาวโรฮิงญา ซึ่งเป็นชาวอินเดียที่ติดตามข้าราชการอังกฤษที่มาทำงานในพม่า ปัญหาต่างๆเหล่านี้รัฐบาลอังกฤษไม่เคยสนใจหรือใส่ใจเลย ดังนั้นไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามปัญหาความขัดแย้งกว่า เจ็ดสิบ ปีในเมียนมา อังกฤษจึงไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้ค่ะ
YWORLD.